ดาราสาวชื่อดังเปิดใจคบแฟนหนุ่มดีกรีพระเอก 6 ปี ยังไม่คิดแต่งงาน คบกันมานานกว่า 6 ปีแล้วสำหรับมะปรางอลิสาขุนแขวง และหวานใจนักแสดงหนุ่ม โอบโอบนิธิ วิวรรณวรางค์เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านอินสตาแกรมและช่อง YouTube หวานกันหนักมาก จนถูกจับตามองและถามถึงเรื่องข่าวดี งานแต่งงานบ่อยมากๆ ล่าสุดสาวมะปรางได้เปิดใจตอบถึงประเด็นนี้ผ่านรายการว่ามาดีวิทลินลี่แอนมารี EP 45 ซึ่งมีบางช่วงบางตอนถามว่าจะแต่งอย่างกี่ปีแล้วตอนนี้สาวมะปรางบอกว่า 6 ปีแล้วยังไม่แต่งนะคะ ถามว่าคุยกันถึงเรื่องอนาคตเรื่องแต่งงานไหมคือเขายังไม่ได้คิดขนาดนั้น เขาบอก ส่วนตัวเองก็คิดว่าเมื่อไหร่จะมาถามสักที ถามว่าถ้าเขามาถามจะ say yes ไหมก็ต้องดูว่าช่วงที่ถามชีวิตตอนนั้นเป็นยังไง ไม่รู้ว่าจะถามตอนไหนไง นึกออกไหมคือหมายถึงว่าถ้าเขารู้สึกว่าพร้อมแล้วก็โอเค แต่ถ้าอยู่ดีๆ ให้เราสบายใจก็ไม่เอา อยากให้เขาพร้อมจริงๆ ก็อยากให้เขาสบายใจด้วย และเราก็เฉยๆใช้ชีวิตของเราไป แค่นั้นเอง